เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ อยู่กับผม RERA BEAM นะครับ และในวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกมเดิมนะครับ เกมที่เรารักนั่นเองนะครับ แต่วันนี้ก็คือเราจะมาส่องอาชีพนะครับ ที่เล่นเนี่ยว่าเข้าใจน่าจะเฉตรงอยู่นะครับ น่าจะเข้าใจง่ายกันอยู่นะครับนะ ก็คืออาชีพไนท์ เอ เอส พี ดี นั่นเองนะครับ ในคลิใน speed ในตีไวตีไวคลินั่นเองนะฮะผมก็แล้วแต่ใครจะเรียกแบบไหนนะครับผมนะ โดยที่ปกติของไนท์นะครับ จะมี สาม ทางเลือกให้เลือกนะครับ ก็คือดาบโล่นะครับ แล้วก็ไนท์ pierce ที่เป็นไนท์หอกนะครับผม แล้วก็ไนท์ เอ เอส พี ดี นี่แหละในใน speed ในคลินี่แหละครับ ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับนะ โดยที่เราจะมาโฟกัสกันในเรื่องของใน เอ เอส พี ดี ในคลินะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับนะ ก็คือ สอง สายที่กล่าวมา สอง สายแรกนะครับ ก็จะไม่ได้นำมาพูดในนี้นะครับ เพราะว่าอธิบายเป็นสายๆเนี่ยน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีความรู้ที่มากพอด้วยนะครับผมนะ ได้รับบทเรียนจากคลิป Assassin <laughs> คลิปนั้นไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะขอบคุณมากครับที่เข้ามาแนะนำกันนะครับผมนะ ขอบคุณจริงๆครับผมนะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าใน เอ เอส พี ดี คลินะครับนะในคลิเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับผมนะ เริ่มจากนี่ครับการอัพ status หลักกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะ เราจะอัพอะไรนะครับนะ ไปดูกันดีกว่าว่า ไอ ดี นี้อัพอะไรกันบ้างนะครับนะ ย้ำนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของเพื่อนนะครับแล้วผมไม่ได้เล่นเองนะครับ ความรู้อาจจะไม่แน่นมากพอนะครับกับคนที่เล่นเองมากับมือนะครับผมนะ โอเคนะฮะ status หลักที่ทำการอัพมานะครับ จะเป็นนี่ครับ AGI เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับผมนะ ตันเลยครับหกสิบนะครับผมนะ ตามมานะครับเป็น strength กับ luck นะครับ น่าจะมาคู่ๆกันเลยนะครับผมนะ strength สามสิบ แล้วก็ luck ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับนะ การอัพจริงๆก็คืออัพหลักก็คือ AGI ก่อนเลยครับ แล้วก็ strength แล้วก็มา luck นั่นเองนะเป็นระดับความสำคัญตามที่ผมคิดนะ โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าการอัพ skill เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมนะ โอเค โดย skill ส่วนใหญ่จะพึ่งพิงพึ่งพาไปทางไหนก็ไปดูกันนะครับผมนะ ไปดูที่ skill กันครับ skill เนี่ยครับ ตอนที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นคลาสสองนะครับ ตอนที่ยังมี job น้อยๆ ยังไม่ค่อยมี damage จากการตีธรรมดานะครับ ตอนแรกๆนะครับ เราก็ควรจะเล่น skill นี้นะครับ มาเป็นคลาสหนึ่งนะครับ เราควรจะใช้ skill slash นะครับ ให้เต็มก่อนนะครับ เพื่อเป็นเป็น damage นะครับ ให้กับตัวเองนะครับผมนะ หลังจากนั้นก็ค่อยอัพ buff อัพ taunt นะครับนะ มาทีหลังก็แล้วแต่นะครับผมนะ แต่เมื่อเราได้ทำการเปลี่ยนเป็นคลาสสองนะครับ เราก็ต้องรี skill ใหม่นะครับ เป็นรี skill อย่างนี้เลยนะครับผมนะ โดยลำดับการอัพเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับนะ อัพนี่ครับ ความโกรธแรงนะครับ ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เป็น skill buff นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นการอัพ skill passive นะครับ Swordsmanship Training นะครับผมนะทำให้เพิ่มอ่านี่ครับ damage นะครับ ไปตรงๆเลยนะครับผมนะ ต่อมานะครับก็คือเราก็ต้องมีเนี่ยครับ taunt หรือการยั่วยุ provoke นั่นเองนะครับนะ ในในทุกตัวควรมี provoke ติดไว้นะครับนะ เพราะว่าในทุกสายเนี่ยสามารถแทงได้หมดนะครับผมนะ โอเคนะครับ อย่างน้อยพกไว้ก็ดีถึงเลือดไม่มากนะครับผมนะ อันนี้ก็คืออัพไว้เต็มเลยนะครับผมนะ ต่อมาก็จะเป็นอัพ passive นี่ครับ passive ที่ทำให้เราถึกขึ้นนะครับ คู่กับ provoke นั่นเองนะครับผมนะ นี่เป็นการ passive เด้งเลือดนั่นเองนะครับนะ พอเราขึ้นคลาสสองนะครับเราก็มาอัพ buff ก่อนนะครับนะ อัพ buff เฉลี่ยเฉลี่ยไปนะครับ นี่ ดาบแห่งจิตวิญญาณนะครับกับเพิ่มความเร็วดาบนะครับอัพเฉลี่ยเฉลี่ยไปนะครับจนให้เต็มนะครับผมนะพอเต็มแล้วเราก็อัพเรียงลงมาเลยครับอัพเรียงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะไม่ต้องรีบขี่ไปโกะก่อนนะครับนะโดยที่เพื่อนผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเรายังอัพ skill อื่นยังไม่เต็มเนี่ยเราไม่ต้องรีบขี่ไปโกะก่อนก็ได้นะผมนะอัพให้เต็มก่อนนะครับนี่อัพ skill นี่แล้วก็ passive skill ครับแล้วก็ลงมาเลยแล้วก็ค่อยขี่ไปโกะทีหลังนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับ skill ง่ายๆนะครับเอาง่ายๆก็คือ buff ความเร็วนะครับแล้วก็ไปตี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 นะครับผมนะโอเคนะครับแล้วต่อมานะผมจะเสริมนิดหน่อยนะครับจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับ stat มากขึ้นนะครับในการ enchant นะครับก็คือ skill เนี่ยอิงนะครับอันนี้ skill นี่ buff นี้ครับจะอิงตามค่า AGI นะครับผมนะ ไม่ได้อิงอิงตามค่า เอส พี ดี นะ เอ เอส พี ดี นะแต่เป็นอิงตามค่า AGI นั่นเองนะครับนะ นี่ครับ passive นะครับอิงตาม luck นะครับนะไม่ได้อิงตามค่า cri นะครับอิงตามค่า luck นะครับเพราะว่าจะส่งผลต่อการ enchant นั่นเองนะของเจ้าของ ไอ ดี นี้นะครับผมนะเราจะโฟกัสไปที่ค่านี้ครับ AGI และค่า luck นั่นเองนะครับผมนะตามที่ผมบอกไปนะว่าอัพ status ยังไงนะครับแล้วเราก็จะยิ่งย้ำว่าเราต้องเน้นไปอีกนะครับผมนะต่อมานะครับเมื่อเราเนี่ยอัพค่า skill เสร็จแล้วนะครับก็มาดูของกันดีกว่าว่าของในนี้เนี่ยใส่ของอะไรบ้างนะครับผมนะนี่นะครับขอหันหลังขอหันข้างกันนะเพราะว่า <laughs> จะได้ไม่เห็นไอ้นี้เวียนหัวบนหัวนะครับใส่ของนี่ครับใน เอ เอส พี ดี นะครับก็ต้องใส่ดาบคู่นะครับเพราะเพราะว่าดาบสองมือเนี่ยเป็นดาบใหญ่ในดาบสองมือนะครับบวกค่า เอ เอส พี ดี นั่นเองนะครับนะ ต่อมานะครับ talis talisman นะครับก็คือตามที่เจ้าของ ไอ ดี นี้บอกนะครับเออในส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น talisman เป็น cri นะครับหรือ AGI ก็ได้นะครับแต่ต้องแบ่งกับ accessory นะครับผมนะเพราะว่านี่ครับอย่างอย่างเจ้าของ ไอ ดี นี้นะครับนะ talisman เนี่ยเป็น cri นั่นเอง accessory ก็ต้องเป็น เอ เอส พี ดี สองข้างนะครับนะนี่อย่างนี้นะครับหรือใครที่เป็น talisman เอ เอส พี ดี นะครับ accessory สองข้างก็จะเป็นอ่า critical นะครับทั้งคู่เลยนะครับหรือใครที่ advance กว่านะครับก็อาจจะไปใส่เป็นของเจาะเกราะก็ได้นะครับเมื่อค่า cri เราพอแล้วหรือตีไวพอแล้วนะครับนะโดยที่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าค่า cri กับค่าตีไวเราเนี่ยพอหรือยังนะครับนะเราก็มาดูกันครับว่านี่มาดูกันดีกว่ามาดูตรงที่กดตรงนี้เราเลื่อนลงไปข้างล่างที่ตัวนะครับนะนี่ครับจะสังเกตได้ว่าเจ้าของ ไอ ดี นี้นะครับอัพ cri มา สามพัน นะครับแล้วก็ เอ เอส พี ดี ห้าพัน นะครับโดยที่ค่าที่ควรจะไปถึงนะคืออะไรบ้างนะครับ cri เนี่ยครับควรจะไปถึงประมาณ สามพัน นั่นเอง Attack Speed เนี่ยก็จะ สี่พัน เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับนี่น่าเป็นค่าค่าแบบว่าค่า mean ค่ามาตรฐานนะครับที่เราควรจะไปถึงให้ได้นะครับผมนะส่วนในนี้เนี่ยคือเขาบอกเขาของรหัสเนี่ยอยากจะรู้ว่าไนท์เนี่ยมันจะตีเร็วได้ถึงตรงไหน <laughs> นั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าลองอัพ เอ เอส พี ดี ไปสักถึง หก เจ็ดพัน แปดพัน แล้วเนี่ยแล้วมันไม่ค่อยไวเท่ากับ ห้าพัน สี่พัน เนี่ยก็ค่อยลด เอ เอส พี ดี มาแล้วใส่เป็นเจาะเกราะดีกว่านะครับผมนะเออนั่นเองนะครับส่วนคำถามต่อมาเนี่ยมีที่ถกเถียงมากมากเลยนะครับว่าคีเอ่อ accessory เนี่ยถ้า เจาะเกราะหรือ damage ดี cri damage ดีนะครับนะผมคิดว่าเจาะเกราะน่าจะดีกว่านะเพราะว่าเพราะว่าอัตราการต้าน cri เนี่ยผมคิดว่า monster จะมีอัตราการต้าน cri มากกว่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมนะเจาะเกราะน่าจะทำได้ง่ายและรุ่งกว่านั่นเองนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะนะครับผมนะมาดูที่ชุดเช็ด ชุดเช็ดชุดเช็ดชุดเซ็ตเออชุดเซ็ตเออมาดูที่ชุดเซ็ตดีกว่าครับก็คือใส่เป็นความเกลี้ยวโกรธนั่นเองนะครับผมนะจะเพิ่มเป็นสาย cri นั่นเองนะเออนี่ครับ ครบสี่ชิ้นเลยนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับมาดูที่ enchant กันต่อนะครับว่าหลังจากที่เราเนี่ยทำของมาแล้วอัพ status อัพ skill มาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ enchant กันดีกว่าว่า enchant เนี่ยจะ enchant ไว้ที่อะไรบ้างนะครับอาวุธนะครับนี่นะครับอาวุธเนี่ยเป็น AGI นะครับที่อินนี่มาเนี่ยคือมันเน่านั่นเองเดี๋ยวก็ค่อยรีไปเรื่อยๆอัพเลเวลแล้วก็รีนะครับแต่เราจะโฟกัสไปที่ เอ จี ไอ นั่นเองนะครับผมนะเป็น stat หลักนั่นเองนะครับหรือใครที่ได้ luck มาก็ห้อยไว้ก่อนก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่ว่าเราขาดอะไรตามที่ผมบอกไปนะครับว่า AGI เท่านี้ cri เท่านี้นะครับใครขาดอะไรก็เอาไปถ่วงสมดุลกันเองนะครับชอบตีเร็วหรือ cri ถี่ก็ไปสมถ่วงสมดุลกันเองให้ดีๆนะครับผมแล้วแต่จะเลือกเลยนะครับโดยที่นี่เขาอยากจะตีเร็วอย่างที่ผมบอกนะครับก็เลย AGI กะว่าจะ AGI ล้วนนั่นเองนะครับผมนะต่อมานะครับ talisman นะครับจะเป็นนี่ครับ stat ก็จะเป็นจะเน้นไปไปออฟออฟแมวที่เป็น stat นั่นเองนะครับจะไม่ออฟเป็นค่า cri นั่นเองเพราะว่าอย่าง skill ที่ผมบอกมานะครับว่า skill ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นค่า strength ห้าสิบทุกๆห้าสิบ strength ทุกๆห้าสิบ luck ทุกๆห้าสิบ AGI นะครับนะนี่ก็จะเป็นโฟกัสไปทาง luck นั่นเองนะครับผมนะส่วนถ้าเกิดว่าใครขาด cri มากๆ cri ไม่ถึงเนี่ยก็เป็น cri ก็ได้นะครับหรือใครได้ Attack Speed มานะ เอ เอส พี ดี มาได้ค่า เอ เอส พี ดี ค่า cri ค่า AGI ค่า luck เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัวจะโฟกัสไปที่ status หลักก็คือ luck AGI นั่นเองนะครับผมแต่ได้ cri กับ เอ เอส พี ดี มาก็ใส่ได้นะครับ deck นี้ก็เดี๋ยวรีใหม่นะครับผมนะ นี่ครับ luck luck cri นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็นี่ครับ cri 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 นั่นเองครับก็คือใส่อะไรมาก็ได้หมดนะครับผมนะเอาให้ ให้ cri สามพัน speed สี่พันนะครับผมนะประมาณนี้นะครับสำหรับใน เอ เอส พี ดี นะครับแล้วก็ต่อมานะครับสัตว์สัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็คือจะนำไปสู่สายของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสายของอ่า status รองที่ที่เราควรจะมีนะครับระหว่าง cri dam กับอ่าเจาะเกราะนะครับผมนะผมเชียร์ไปทางเจาะเกราะนะครับดังนั้นสัตว์เลี้ยงเนี่ยควรจะเป็นตัวอะไรนะครับนะนี่ครับเจ้าตัวเนี่ยใส่เป็นอันนี้ครับ ใส่เป็น ไตเบ้านะครับหนุ่มไตเบ้านั่นเองเดี๋ยวไปดูเพชรนะครับนะ นี่นะครับใส่อะไรก็ได้นะครับที่ skill เนี่ยนี่ครับลด cri hit shield นะครับอันนี้ก็ใส่ได้นะครับผมนะเพราะว่าลด cri shield ฝั่งตรงข้ามทำให้เราเนี่ย cri ได้บ่อยขึ้นอันนี้ก็ใส่ได้นะครับแต่ในอนาคตเจ้าตัวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมนะ โดยที่เจาะเกราะเนี่ยถ้าเราจับเลเวลน้อยๆหนึ่งถึงสี่สิบเนี่ยจับตัวอะไรได้บ้างนะครับนะเราก็จะจับอันนี้ได้นะครับวิธีเข้าไปดูครับตามนี้เลยอัลบั้มนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับมีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปลิงนะครับนะเพราะว่าจะลด physical def เจาะเกราะนั่นเองนะครับใครจะใส่ลดคีก็ได้นะครับลองไปไล่ดูนะครับนะว่าเราอยากอยากจะได้ประมาณไหนนะครับผมนะให้ผมโฟกัสก็เป็นพวกเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมแล้วค่อยมาดูธาตุสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับเพราะว่าธาตุสัตว์เลี้ยงเนี่ยแต่ละธาตุเนี่ยให้ skill ไม่เหมือนกันนะครับแต่นี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยควรจะเป็นตัวไหนนะครับแต่ถ้าผมแนะนำตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นโปลิงกับวิตาต้านั่นเองวิตาต้านี่จะเลยสี่สิบมาแล้วนะครับเพราะว่านี่ครับลด physical def เจาะเกราะนั่นเองนะครับผมนะแต่ส่วนตัวเนี่ยเป็นธาตุดินผมมองว่า skill ธาตุดิน skill สี่เนี่ย มันไม่ได้จะดีขนาดนั้นนะครับผมนะอาจจะมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับก็คือใครรู้ก็มาแนะนำกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใน เอส พี ดี นะครับจบแล้วนะครับง่ายๆคงจะไม่มีอะไรตกหล่นนะครับผมนะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละนะครับการตีบวกก็ตามกำลังทรัพย์นั่นเองนะครับผมนะนี่แต่ถ้าโฟกัสก็โฟกัส แล้วแต่นะโฟกัส enhance ก่อนครับ enhance enchant ตีบวกตามลำดับตามที่ผมบอกไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวนี้นะครับในตี้ผมนะเออนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะโอเคแล้วก็มาอยู่ในช่วงท้ายคลิปกันดีกว่าขอคุยด้วยเล็กน้อยนะครับขอบคุณมากแต่จริงๆนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับโอ้โหมีการแบบ คือหลังๆมาเนี่ยมีไกด์แบบผิดพลาดมาโอ้โหนั่นเองผมก็จะปรับปรุงขึ้นไปนะครับนะและขอบคุณมากนะครับที่ยังคอยติดตามคอยชมมาจริงๆนะครับผมนะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เป็นไงตอนนี้รู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะวันนี้เนี่ยเซิร์ฟรีแล้วเกิดความอัปยศขึ้นนะครับเพราะว่าละของอาวุธเนี่ยสินค้าเนี่ยดูอย่าง item เอาเอาเป็นไล่ล่าแล้วกันนะครับสินค้ามันตกลงไปช่วงหนึ่งครับนะอย่างเช่น อันนี้แล้วกัน ผมรู้สึกผมขายอะไรอยู่นะ อย่างไอไอนี้เลยไอไอไอดอกไม้เนี่ยคือพอเปิดเซิร์ฟใหม่อ่ะนี่มันจะมีช่วงที่หล่นฮวบอยู่นะครับก็คือมันจะมีของราคาที่แบบเหลือสามร้อยจากพันหนึ่งอ่ะเหลือสามร้อยเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบแปดอยู่ก็คือโอ้โหเกมเกมทำอะไรของเกมวะเพื่อนเปิดเซิร์ฟใหม่ไม่ควรจะรีใหม่บนอย่างนี้ นะครับใครที่ขายช่วงนั้นก็ใครที่ติ๊กแบบว่าขายสินค้าแบบลดลงตามที่เรากำลังขายเนี่ยก็ซวยไปนะครับผมนะเออส่วนใครอยู่ในช่วงนั้นก็เก็บเกี่ยวกันมาก็คงจะมีคนเก็บเกี่ยวได้เยอะนะครับนะเออนั่นเองส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้ซื้อตอนนั้นนะครับผมนะก็คือได้ข่าวมาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือนั่นแหละฮะถือว่าเป็นโบนัสไปนะครับผมว่าก็คือคงจะไม่มีการ rollback อะไรแหละ นั่นเองนะครับก็เพียงเท่านี้แหละครับนะไว้เจอกันใหม่วันหน้าฟ้าใหม่คลิปวิดีโอไหนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย